สภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรี หอการค้าจังหวัดจันทบุรี และชมรมแก่นจันทร์ร่วมประชุมและต้อนรับคณะสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมโรงแรมนิวทเวลลอดจันทบุรี นายโคสิต รินทรานุรักษ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายเมธีจึงสงวนสิทธิ์ ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี นายดิเรกสุภวิวัฒน์ ประธานชมรมแก่นจันทร์ พร้อมด้วยนักวิชาการและนักธุรกิจร่วมประชุม และต้อนรับนายชวลิตนิ่มละออ ประธานคณะทำงานอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พร้อมคณะทำงาน เพื่อรับฟังปัญหาและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว และการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรในฤดูกาลผลไม้ เนื่องจากในทุกปี ภาคการเกษตรของจังหวัดจันทบุรีจะต้องใช้แรงงานจำนวนมาก แต่แรงงานภายในจังหวัดไม่เพียงพอ จึงต้องใช้แรงงานต่างด้าว ทั้งแรงงานถูกกฎหมาย และแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งในขณะเดียวกันการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ทางจังหวัดได้ใช้โป่งน้ำร้อนโมเดล แก้ปัญหาในหลายอำเภอที่ไม่ครอบคลุมในกฎหมายฉบับนี้ ยังคงต้องใช้แรงงานต่างด้าว เช่นเดียวกัน ส่งผลให้เกิดการเหลื่อมล้ำภายในจังหวัด รวมทั้งปัญหาแรงงานต่างด้าวนอกระบบ ยังส่งผลต่อการบังคับใช้กฎหมาย และความมั่นคงภายในประเทศ จึงได้ร่วมเสวนาและชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาให้แก่คณะทำงานอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อยื่นเสนอขออนุมัติโดยตรงถึงคณะรัฐมนตรี ในการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวภาคการเกษตรให้กับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก นอกจากนั้นในที่ประชุมได้ร่วมยื่นข้อเสนอผลักดันการคมนาคมระบบราง จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด เพื่อเปิดเส้นทางการลงทุน และเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมเสนอแนวทางแก่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อวางแนวทางการลงสู่การปฏิบัติต่อไปค่ะ
วันนี้ปัญหาที่เรารับฟังจาก ทางจังหวัดจันทบุรีในของภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นของสภาอุตสาหกรรมสหการค้า เรื่องหลัก เรื่องที่หนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญ ซึ่ง ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ดูงานก็พบว่าตามที่ได้นำเสนอก็คือการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในจังหวัดนี้ก็ใช้แรงงานต่างด้าวค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวในประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ ติดชายแดนกับเรานะครับ ในประเด็นนี้ทางสภาศึกษาได้ความจริงแล้วเราได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีที่จะ เปิดกว้างให้มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวเพื่อที่จะชดเชยกับการขาดแคลนแรงงานที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามจากข้อเสนอของจังหวัด ทางสภาที่ปรึกษาก็เห็นด้วยนะฮะที่จะเร่งในการผลักดันให้นะครับทั้งในส่วนของแรงงานเพื่อประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่กับเราคือกัมพูชาที่เรามีชายแดนติดอยู่ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานที่ ประเทศที่ยังมีความยากจนแล้วต้องการมาทำงานในประเทศไทย แล้วไม่มีพรมแดนติดกับไทยไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาบังคลาเทศหรืออินเดียนะครับก็ได้ให้แนวคิดไปแล้วก็หลังจากที่มีข้อสรุปในรายละเอียดก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อโปรดพิจารณาต่อไป เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการขนส่งในเรื่องของรถไฟนะครับก็ได้คุยกันในประเด็นปัญหาหลักการนะครับก็ได้ฝากทางจังหวัดให้กลับไปศึกษาว่า ทางจังหวัดต้องการรถไฟที่จะเข้ามาให้บริการที่จะ นำธุรกิจเข้ามาสู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของธุรกิจต่างๆรวมทั้งการคมนาคมขนส่งสินค้าด้วยในส่วนนี้ก็อยู่ในช่วงของสภาที่จะรับเข้าไปศึกษานะฮะก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคณะทำงานเพื่อที่จะนำเสนอให้ว่า เราควรจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการขนส่งทางรางก็คือรถไฟอย่างไรนะครับทางจังหวัดจัด priority อย่างไรนะครับแล้วก็ อยากให้ศึกษาร่วมกับทางจังหวัดใกล้เคียงไปถึงตะวันออกทั้งหมดถึงตราดด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ศึกษาในเชิงของภาพรวม